อ่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะอยากบวชมาสักพักแล้วอยากบวชตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้วแต่ว่าคิวละครไม่ได้
มาข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะคุณเต้ยนะคะพงศกรนะเขาบอกว่าเตรียมบวชนะคะพร้อมน้องชายนะคะแล้วก็ที่วัดบวรมีพี่เกรทเป็นสะพานบุญด้วยนะไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
อ่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะอยากบวชมาสักพักแล้วอยากบวชตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้วแต่ว่าคิวละครไม่ได้ ตอนนี้ สามสิบขึ้นดีกว่าอ่าสามสิบขึ้นดีกว่าคิวคิวละครไม่ได้แล้วก็ เวลาไม่ลงตัวสักทีแต่ว่าผู้ใหญ่หลายท่านก็ให้คำแนะนำว่าเวลาจะบวชอ่ะควรบวชตอนสามสิบขึ้น เพราะว่าเราจะได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาช่วงหนึ่งแล้ว ตอนอายุยี่สิบกว่าเรายังอาจจะเด็กแล้วก็ยังผ่านประสบการณ์มาไม่เยอะพอเราบวชตอนอายุสามสิบมันจะมีอะไรให้เราได้คิดข้อคิดมากขึ้นแล้วก็สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตที่เหลืออยู่หลังจากการบวชเสร็จครับก็ตั้งตั้งตั้งใจมานานพอสมควรครับแต่ว่าผมก็ยังยั้งไว้เหมือนกันว่าแบบเอ้ยยังผมว่ายังแต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบสมควรที่สุดละใช่ครับ แล้วก็เคลียร์คิวทุกอย่างได้ลงตัวปิดหนังปิดละครได้ทุกอย่างลงตัวแล้วครับ เอ่อจริงๆแล้ววัดบวรท่านเอ่อ วัดวัดบวรท่านให้สิบห้าวันขั้นต่ำใช่ครับ อ่ามากกว่านั้นครับมากกว่านั้นจริงๆแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเอ้ยเกิดเป็นครั้งนี้ต้องบวชนะต้องบวชนะอะไรเงี้ยไม่ได้บังคับแล้วแต่ลูกชายเลยว่าจะบวชใช่ไหมแต่คราวนี้ผมบวชทั้งทีน้องชายผมก็จะบวชด้วยพร้อมกันใช่ครับก็เป็นทั้งผมแล้วก็ตัวน้องชายผมด้วยครับอ่าใช่ครับใช่ก็ตั้งใจเต็มที่ปฏิบัติเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมีพี่เกรทวรินทรเนาะเป็นสะพานบุญให้กับผมเพราะพี่เกรทก็ให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็อยากตั้งใจทำอะไรพี่เกรทก็บอกก็ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่ก็ไม่เล่นโซชงโซเชียลอะไรแบบเนี้ย ใช่ครับยังครับยังมีคนถามเยอะมากถามผู้จัดการผมเหมือนกันว่าทำไมเต้ยถึงบวชช่วงนี้เพราะอะไรจริงๆแล้วทุกอย่างมันลงตัวครับผมก็ ทุกอย่างมันลงตัวเพราะว่าเคลียร์ทุกอย่างแล้วแล้วก็ช่วงมันเหมาะเจาะจริงๆปกติจะมีแบบละครปุ๊บต่อละครเรื่องอื่นเลยต่อละครเรื่องอื่นเลยคราวนี้มันแบบมันเคลียร์ทุกอย่างมันจบแล้วมันไม่มีอะไรมาต่อก็เลยแบบโอเคได้บวชพอดีแล้วก็อายุตามเป้าหมายที่คิดว่าจะบวชไว้พอดี
เออ
แต่ก็บอกว่าถึงบวชแล้วยังไม่รีบเบียดเนาะเออ
ใช่ยังไม่ได้บวชเอ้ยยังไม่ได้เบียดเอออ่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เออ